ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ห้าร้อยแปดสิบห้า ฝ่ามือหวังหลินนั้นบรรจุด้วยความมุ่งมั่น เขาต้องการทำให้อสูรโลกันกลายเป็นอสูรแก่นชีวิตของเขาไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตาม ผนึกบนศีรษะเจ้าอสูรโลกันที่กำลังแตกสลายจึงเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง ผนึกก็เริ่มเรืองแสงไม่เพียงแต่มันจะก่อร่างขึ้นใหม่ แต่ยังแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมมากกว่าสามในสิบส่วน ตอนที่เจ้าอสูรโลกันกำลังอ้าปาก วังหลินก็คำราม ดวงตาก็แดงฉานพร้อมกับยื่นมือเข้าหาท้องฟ้า แส้ขนาดยักษ์ทอดยาวหลายหมื่นฟุตปรากฏขึ้นในอากาศเขตดวงดาวที่กำลังถูกหลอม พอวังหลินคว้าเอาไว้จึงเกิดเป็นเสียงฟาดสะเทือนแผ่นดิน แส้ขยายไปจนมีความยาวหลายแสนฟุต มองไกลๆแส้นี้ดูยาวเท่ากับเจ้าอสูรโลกัน แส้กำลังฉวัดเฉวียนเริงระบำอยู่ในดวงดาวกลับเป็นภาพที่น่าตกตะลึง วังหลินฟาดแส้นั้นออกไปโจมตีใส่เจ้าอสูรโลกัน แส้ฟาดวิญญาณยามที่แส้ฟาดวิญญาณกระแทกใส่อสูรโลกันเกิดเป็นเสียงดังลั่นขึ้น เสียงคำรามอู้อี้ออกมาจากร่างที่สั่นเทาดวงวิญญาณก็เผยสัญญาณกำลังออกมาจากร่างอย่างไรก็ตามมันกลับยืนต้านไว้ได้ วังหลินไม่หยุดแค่นั้นแส้ฟาดวิญญาณมีความบ้าคลั่งของวังหลินไปด้วย และฟาดออกไปแปดครั้ง รวมกับครั้งก่อนหน้าจึงเป็นทั้งหมดเก้าครั้งด้วยกัน เสียงดังสนั่นกึกก้องอสูรโลกันไม่สามารถทนไหวได้ แววตาก็เผยความขี้ขลาดออกมาอีกครั้งหนึ่งและวิญญาณก็ถูกบังคับให้ออกจากร่าง อย่างไรก็ตามดวงวิญญาณนี้เสมือนกับเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งแม้เจ้าอสูรโลกันจะรู้สึกกลัวมันก็รู้ว่าตกอยู่ในสภาพวิกฤตดังนั้นจึงดิ้นรนเคลื่อนวิญญาณกลับเข้าไปในร่าง แต่วังหลินกลับไม่ปล่อยให้มันทำสำเร็จ ฝ่ามือนั้นสะบัดทีหนึ่งอาณาเขตดวงดาวแส้ฟาดวิญญาณก็โจมตีใส่เจ้าอสูรโลกันจนมองไม่เห็นเงา ฟาดครั้งที่สิบเก้าฟาดครั้งที่สามสิบ ฟาดครั้งที่เก้าสิบเก้า พอฟาดออกไปแล้วทั้งหมดร้อยครั้งแส้ฟาดวิญญาณก็เรืองแสงมันเริ่มพังทลายแสงสีทองส่องประกายดุจดวงตะวันโผล่ออกมาจากแส้ฟาดวิญญาณ เมื่อเจ้าอสูรโลการถูกแส้นี้ปกคลุมมันจึงไม่ดิ้นรนดวงวิญญาณถูกบังคับให้ออกจากร่างกายและปรากฏขึ้นท่ามกลางดวงดาว วิญญาณของเจ้าอสูรโลกันเป็นแค่ปลาขนาดยักษ์ที่สามารถกลืนกินโลกได้ทั้งใบ ก่อนที่มันจะอ้าปากได้ วังหลินก็เข้าไปชิด ดวงดาวเทพโบราณเจ็ดดวงนั้นก็เริ่มหมุนและพุ่งเข้าหาวิญญาณของมันดาวเทพโบราณเจ็ดดวงพุ่งทะลุผ่านปากเข้าไป ประสานเข้ากับดาวเปล่งประกายที่เหลืออยู่ดวงสุดท้าย พริบตานั้น ผนึกวิญญาณจึงฟื้นคืนเป็นดวงดาวส่องสว่างเจ็ดดวง ผนึกวิญญาณสมบูรณ์อีกครั้งอย่างไรก็ตามมันยังไม่จบแค่นี้จากทั้งหมดสามผนึกยังขาดผนึกภายใน วังหลินกดฝ่ามือใส่วิญญาณให้มันกลับเข้าไปในร่างของเจ้าอสูรโลกัน ขณะเดียวกันเขาก็จมดิ่งลงไป เขาหยิบยืมพลังอำนาจของอาณาเขตดวงดาวแปดร้อยล้านฟุตที่หลอมรวมไปด้วย ก่อนเจ้าอสูรโลกันจะอ้าปากขึ้นด้วยตัวเองวังหลินก็คว้าปากมันไว้ใช้พลังเทพโบราณทั้งหมดโคจรเข้าไป ฉีกเปิดมันออกอย่างรุนแรงข้างในอสูรโลกันมีดินแดนอยู่หนึ่งแห่งและจะปรากฏขึ้นก็เมื่อมันตั้งใจอ้าปากออกแต่หากมีคนฝืนบังคับเปิดปากของมันดินแดนแห่งนั้นจะไม่ปรากฏและจะเผยสิ่งที่อยู่ภายในร่างของมัน วังหลินก็อ้าปากเจ้าอสูรโลกันออกอย่างโหดเหี้ยม เสียงคำรามนั้นรวมอยู่ข้างในก็ผุดออกมาปะทะกับวังหลินเสียงคำรามปัดเป่าเส้นผมวังหลินพิ้วไปตามด้านหลังและพยายามผลักเขาออกไปทว่าร่างวังหลินไม่ได้ถูกผลักออกไปเลยหลังจากเปิดปากมันได้เขาจึงเหวี่ยงแขนทั้งสองข้างและดึงกลับมาอย่างรวดเร็ว จากนั้นสองฝ่ามือก็สร้างเขตอาคมนับไม่ถ้วนที่มีกลิ่นอายบัญชาโบราณ พายุเขตอาคมจึงพุ่งเข้าไปในปากเจ้าอสูรโลกัน มันเข้าไปในร่างและมุ่งเข้าหาอวัยวะเส้นเลือดกระดูกและทุกอย่างที่อยู่ข้างในเขตอาคมจำนวนมากก็พุ่งเข้าสู่อสูรโลกันอย่างบ้าคลั่งผนึกทุกอย่างที่เจอเพียงแค่ไม่กี่ลมหายใจเจ้าอสูรโลกันจึงถูกผนึกอย่างสมบูรณ์ หลังจากเสร็จสิ้นทั้งหมดวังหลินก็ก้าวถอยไปหนึ่งก้าวใบหน้าก็แดงฉานทุกอย่างเกิดขึ้นในพริบตาเดียวทำให้เขารู้สึกเคร่งเครียดมาก ตอนนี้เขาถอยออกมามองเจ้าอสูรโลกันอย่างเยือกเย็นซึ่งมันโดนไปสามผนึกด้วยกัน วันนี้ในฐานะเทพโบราณเจ็ดดาวสายเลือดราชวงศ์ด้วยมรดกบัญชาโบราณ ของข้าข้าขอประกาศว่าอสูรตนนี้คืออสูรแก่นชีวิตของข้า อสูรโลกันจงกลายเป็นอสูรแก่นชีวิตของข้าซะ เขาชี้นิ้วออกไปยังเจ้าอสูรนั้น ร่างอสูรโลกันก็สั่นพร้อมกับผนึกทั้งสามเปิดใช้งานพร้อมเพรียงกันแสงน่ากลัวปรากฏรอบตัวมันดวงตาก็ดิ้นรนหายไปและถูกแทนที่ด้วยสัมผัสความอ่อนโยน ผ่านไปสิบห้านาทีเจ้าอสูรโลกันไม่ดิ้นรนอีกต่อไป มันลอยอยู่นิ่งๆและก้มศีรษะให้กับหวังหลินในใจหวังหลินก็ผุดการเชื่อมต่อทางสายโลหิตขึ้นมาเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูก ราวกับอสูรโลกันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา วินาทีที่ความรู้สึกนี้ผุดขึ้นมา สัมผัสแห่งชีวิตอันทรงพลัง และกลิ่นอายโบราณจากเจ้าอสูรโลกันได้พุ่งเข้าไปในใจหวังหลินโดยวิธีอันพิเศษราวกับเขากลายเป็นเจ้าอสูรโลกันความทรงจำของมันเต็มไปทั่วจิตใจหวังหลินร่างกายก็ส่งเสียงออกมาร่างเทพโบราณเริ่มขยายขนาดอย่างรวดเร็วพลังชีวิตภายในอสูรโลกันนับว่าทรงพลังอย่างยิ่ง มันพุ่งเข้าไปในร่างหวังหลินทำให้เขาขยายตัวออกไปถึงหมื่นฟุตหมื่นห้าพันฟุตสองหมื่นฟุตสามหมื่นฟุตจนเมื่อพุ่งทะยานไปถึงหกหมื่นฟุตจึงหยุดการขยายตัวร่างเทพโบราณขนาดหกหมื่นฟุตได้ปรากฏท่ามกลางดวงดาว วังหลินกำหมัดแน่นและมองไปข้างหน้าพลังเทพโบราณโคจรผ่านร่างกายพลังชีวิตอันทรงพลังเติมเต็มเขาด้วยความมั่นใจ ไม่สงสัยสิ่งที่ความทรงจำของตู่ซื่อกล่าวเอาไว้ หลังจากครอบครองอสูรแก่นชีวิต และทำให้กำเนิดอสูรพิฆาตจันทราจึงจะถือว่าเป็นเทพโบราณแท้จริงแม้ข้าจะไม่ได้มีอสูรพิฆาตจันทรามากมาย เพียงแค่อสูรแก่นชีวิตตัวนี้ทำให้ร่างข้าบรรลุระดับนี้ไปแล้ว เขามองร่างหกหมื่นฟุตลดลงเขากลับคืนมาเป็นขนาดเท่าเซียนปกติทว่ารูปร่างหน้าตาของเขาแตกต่างไปจากเดิม เขายังมีเรือนผมสีขาวแม้จะดูเหมือนชายหนุ่มแต่ตอนนี้กลับเยาว์วัยยิ่งกว่าเดิม รอบร่างกายมีภาพมายาอยู่ด้วยในสายตาคนอื่นวังหลินคงเหมือนกับวิญญาณหมอกไร้กายหยาบมีแต่เซียนขั้นที่สามที่จะมองร่างเขาได้ วังหลินมองเจ้าอสูรโลกันเขารู้เรื่องราวทั้งหมดจากความทรงจำของมันเจ้าอสูรโลกันใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการนอน มีแค่ไม่กี่ความทรงจำที่มีเรื่องวุ่นวายซึ่งรวมไปถึงเรื่องที่มันเองก็ไม่รู้ว่าถือกำเนิดมาได้อย่างไร ความทรงจำที่ชัดเจนคือความทรงจำของดินแดนเจ็ดสี วังหลินก็คิดและส่งเศษเสี้ยววิญญาณเข้าไปยังอสูรโลกันมันเบิกตากว้างค่อยๆอ้าปากเหมือนสะอึกจากนั้นริงตงก็ถูกโยนออกมาเขาตกอยู่ในสภาวะย่ำแย่ยังมีแววตาหวาดกลัวต่อจากนั้นก็เป็นโจจินและใบไม้โบราณก็ถูกพ่นออกมาสุดท้ายก็เป็นเจ้าอสรพิษพิฆาตจันทราตัวยักษ์ ปากเจ้าอสูรโลกันอ้ากว้างต่อไปจนเหมือนหลุมดำขนาดยักษ์พอเจ้าอสรพิษพิฆาตจันทราถูกพ่นออกมามันจึงกลับเป็นขนาดเดิม วังหลินพาโจจินและหลิงตงกลับไปในเตาหลอมจักรพรรดิจากนั้นเก็บไว้ในดวงดาวแรกเขาเก็บทุกอย่างกลับไปและมองเจ้าอสูรโลกันความทรงจำของมันค่อนข้างยุ่งเหยิงช่วงที่มันหิวจึงสูดเข้าไปเล็กน้อยแต่กลืนกินดินแดนเจ็ดสีเข้าไปด้วย มันทำลายม่านบางๆและกินสิ่งที่ไม่ควรกินเรื่องนี้ค่อนข้างประหลาด มันไปกลืนกินผลไม้เต่าได้อย่างไร อสูรโลกันร่างกายก็สั่น แสงเจ็ดสีก็โผล่จากปากที่ค่อยๆอ้าออก ผลไม้สีสันขนาดเท่าหลายร้อยฟุต ค่อยๆลอยออกมา ผลไม้เต๋า กลิ่นอายเจตจำนงแห่งเต๋ากระจายออกมาพร้อมกับรูปร่างของมัน วังหลินก็มองผลไม้เต๋าสีส้มนั้น แก่นแท้แห่งเวรกรรม แก่นแท้แห่งชีวิตและความตาย แก่นแท้แห่งจริงและเท็จ และทั้งหมดล้วนยากจะทำให้สมบูรณ์ ทั้งสามคือเต๋า หากข้าได้ผลไม้พวกนี้มันหลายผล ข้าอาจสามารถทำให้แก่นแท้ทั้งสามสมบูรณ์แบบได้ วังหลินก็เก็บผลไม้เต่าไป เมื่อไม่มีผลไม้เต่า เจ้าอสูรโลกันจึงไม่มีประกายแห่งปัญญาอีก ค่อยๆ อื้อทื่อลง มันมองวังหลินด้วยความงุนงง ตอนนี้มันเหมือนตัวในอดีตที่มองดินแดนเจ็ดสี ความคิดเกิดความสับสน แต่ก็เพราะมันดูดซับผลไม้เต่าไปบางส่วน จึงได้รับสติปัญญาอยู่บ้าง แม้จะเลอะเลือน แต่มันฉลาดยิ่งกว่าก่อนหน้านี้อย่างมาก แม้กระทั่งหวังหลินก็ยังพบว่ามันอึดอัดเล็กน้อยที่ถูกเจ้าอสูรโลกันมองแบบนี้ เขาคิดว่าชายน่าสงสารคนนั้นคงหวาดกลัวอสูรโลกันเป็นสองเท่าแน่ คนผู้น่าสงสารผู้นั้นยังอยู่ในดินแดนของอสูรโลกัน และไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ วังหลินไม่มีเวลาใส่ใจคนที่เขาไม่รู้จัก ฝ่ามือขวานั้นสร้างผนึก ชี้ใส่เจ้าอสูรโลกัน มันก็เปลี่ยนกลายเป็นแสงและเข้าไปในร่างกายเขา มันประสานเข้ากับดวงดาวที่สองของวังหลินและหายไป วังหลินเสร็จสิ้นงานทั้งสี่อย่างแล้ว เขาจบสิ้นเวรกรรมไปบางส่วน และยังได้เจอสหายเก่าบางคน ตัวเขาไม่ขออะไรมาก และมุ่งหน้าออกไปด้วยเสียงถอนหายใจ ดินแดนในเจ้าอสูรโลกันนั้น นับว่าไร้ขอบเขต มันวุ่นวายและไม่เล็กไม่ใหญ่ ตอนนี้ในความวุ่นวายนั้น มีเซียนที่ดูน่าสงสารกำลังค้นคว้าอยู่ข้างในมาหลายร้อยปี อสูรตัวนั้นมันอดทนจริงๆ มันรอมาหลายร้อยปีแต่ท้ายสุดข้าก็รอเองไม่ไหว และออกมากันนั้นหลังจากดินแดนเจ็ดสีร่มสลาย ข้ามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เซียนผู้นี้ถึงกับสับสน เขาคิดเรื่องนี้มาหลายร้อยปี บัดซบที่นี่มันดาราจักรอะไรกัน ข้าไม่เจอสิ่งมีชีวิตสักตัวที่อาศัยอยู่ที่นี่ หรือว่าข้าอยู่ในรอยแยกอวกาศ ข้าไม่เชื่อ มันต้องมีทางออกสิ เซียนเฒ่าให้กำลังใจตัวเอง แบบนี้มาตลอดหลายร้อยปี เพื่อทำให้ตัวเองค้นหาต่อไป ในดาราจักรทุกชั้นฟ้า มีดาวเคราะห์เปื้อนโลหิตลอยอยู่ท่ามกลางดวงดาว ดาวดวงนี้ปลดปล่อยแสงโลหิตส่องประกายในอาณาเขต ผู้คนเนี่ยสัมผัสกลิ่นอายโลหิตอันทรงพลังได้ แม้จะหลับตาอยู่ก็ตาม วังหลินปรากฏร่าง ด้านนอกดาวเคราะห์สีโลหิตแห่งนี้ พอจ้องมองดาวเคราะห์โลหิต วังหลินก็สะบัดมือ เปิดมิติเก็บของขึ้นมา ปรากฏเป็นมารโบราณ แล้ววังหลินคว้าคอของมันเอาไว้ พูดมาความลับอะไร เจ้ามารโบราณเต็มด้วยความหวาดกลัว ข้าพูดแต่ต้องปล่อยข้าก่อน วังลินเอ่ยว่าหากความลับนี้เป็นประโยชน์สำหรับข้า ข้าจะมอบโอกาสให้กับเจ้า เจ้ามารโบราณหวาดกลัวมากโอกาสเดียวไม่พอหากเจ้าไม่ปล่อยข้าไปข้าจะไม่พูดถึงแม้เจ้าจะค้นวิญญาณข้ามันก็ไร้ประโยชน์ในฐานะเผ่ามารโบราณข้ามีวิธีต่อต้าน วังหลินก็จ้องมารโบราณในมือแต่ไม่เอ่ยอะไร ทว่าภายใต้สายตานี้เจ้ามารโบราณยิ่งหวาดกลัวหนักกว่าเดิม หลังจากนั้นวังหลินเอ่ยว่าหากเจ้าไม่อยากพูดก็ลืมมันไปซะ เช่นนั้นวังหลินก็เคลื่อนแขนขวาเขากำลังเก็บมารโบราณเข้าไปยังมิติเก็บของ มารโบราณเอ่ยว่าข้าพูดแล้วข้าพูดแล้วเจ้าต้องสัญญาว่าจะไม่โกหกข้าและมอบโอกาสให้ข้าในท้ายที่สุดวังหลินเริ่มใจร้อน มารโบราณก็รู้สึกไม่ดีในดาวโลหิตแห่งนี้มีรอยแยกอวกาศที่มีแต่ข้าเท่านั้นที่เปิดได้ ข้างในมีแท่นที่มีพลังอันแข็งแกร่งมันมาจากแดนสวรรค์โบราณและหากโชคดีคงเข้าใจวิชาสามชีวิต เมื่อสำเร็จมันเจ้าจะมีชีวิตสามครั้ง ไปเปิดมันวังหลินสะบัดมือปล่อยเจ้ามารโบราณไปอิสระทว่าเขาไม่กล้าต่อต้านแล้วรีบทะยานเข้าหาดาวโลหิต วังหลินติดตามเจ้ามารโบราณเข้าหาดาวโลหิตนั้น มารโบราณนำหน้าซ่อนแววตาเยือกเย็นเอาไว้ ตอนที่มันเข้าไปใกล้ดาวโลหิตจึงชี้ออกไป ดาวโลหิตทั้งดวงก็สั่นเกิดรอยแตกร้าวขนาดยักษ์ขึ้นรอยแตกทะลุผ่านดาวโลหิตทั้งดวงราวกับคนเอากระบี่เฉือนดาวเข้าไป เกิดเสียงกึกก้องวังหลินก็เฝ้าดูดาวเคราะห์ยักษ์สีโลหิตถูกผ่าครึ่ง และกลายเป็นทรงกลมสองซีก เส้นโลหิตปกคลุมพื้นที่ระหว่างครึ่งซีกทั้งสอง มากพอทำให้สายตาบิดเบือนจนมองเห็นรอยแยกอวกาศขนาดร้อยฟุตอยู่ใจกลางเส้นโลหิตนับไม่ถ้วนตรงนั้น รอยแยกอวกาศนี้เหมือนปากขนาดใหญ่ที่มีอักขระจำนวนมากผนึกขอบเขตของมันจนไม่สามารถปิดได้ มารโบราณเอ่ยว่าอยู่นั่นไงเส้นโลหิตมีสายเลือดตระกูลเหย่าและมีพลังมารแก่นชีวิตของข้าไม่มีใครสามารถเข้าไปได้เว้นแต่ว่าข้าจะนำทางเข้าไป รอยแยกเองก็เบาบางมากหากฝืนเข้าไปด้วยกำลังมันจะพังทลายทันที วังลินเอ่ยว่านำทางไปเจ้ามารโบราณก็พยักหน้าและก้าวไปอย่างระมัดระวัง เส้นโลหิตเหล่านั้นดูเหมือนสังเกตได้ค่อยๆถอยเปิดทางให้ วังลินก็ติดตามเจ้ามารโบราณเข้าไป มารโบราณกระวนกระวายมาก มันรู้ว่าตัวเองจะหนีไปได้หรือไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้เส้นโลหิตค่อยๆถอยตอนนี้เขาอยู่ห่างจากรอยแยกในระยะร้อยฟุต ความตึงเครียดก็พุ่งถึงขีดสุด มารโบราณก็หยุดอยู่นอกรอยแยกอวกาศตรงนี้ท่านอยู่ข้างใน เขากำลังรอร้อยคนอื่นเข้าไป จะให้เขาเข้าไปหรือหวังหลินจะเข้าไปหรือใจทาสรับใช้เข้าไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตราบใดที่มีคนเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นใครเขามั่นใจว่าจะหนีไปตอนนี้เป็นวินาทีวิกฤตความตึงเครียดในใจอยู่ในระดับสูงสุดไม่สามารถเผยความผิดพลาดได้ วังหลินมองรอยแยกนั้นเขามองเห็นท่านข้างในบ่อน้ำสีโลหิต เจ้าดูร้อนรนนะ ความคิดของเจ้ามารโบราณก็สั่นเทาแล้วรีบเนี่ยยิ้มออกมาก่อนจะทันได้พูดอะไร แทบจะจนปัญญากับสิ่งที่วังหลินพูดออกมา แท่นที่หายไปของเผ่าทำลายผนึกจากดาราจักรโบราณดูค่อนข้างแตกต่างกันหน่อยนะ เจ้าเจ้า มารโบราณก็เผยความไม่อยากเชื่อจิตใจก็สั่นเทาเขาไม่เคยคิดว่าวังหลินจะรู้เรื่องนี้ด้วย ความอดทนข้ามีจำกัด ในเมื่อข้าสัญญาจะให้โอกาสกับเจ้า ข้าจะไม่ทำลายสัญญาข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย นำแท่นของจริงออกมา วังหลินก็มองมารโบราณนั้น มันรู้มากแค่ไหนกัน ความคิดมารโบราณเริ่มสั่นเทา มันไม่สามารถมองทะลุความคิดวังหลินได้ทว่าสิ่งที่วังหลินพูดทำให้มันหวาดกลัวจริงๆข้าจะให้เวลาเจ้าสามลมหายใจหนึ่ง สอง อยู่ในรอยแยกแต่ไม่ใช่อันที่เจ้าเห็นหากเจ้าไม่เชื่อข้าข้าจะเข้าไปให้ก็ได้หรือเจ้าไปกับข้า มารโบราณเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ราวกับถูกมองออกทุกอย่าง วังหลินก็มองมารโบราณนั้นเจ้าเข้าไปข้างใน จิตใจของมารโบราณเกิดการสั่นเทาเขาก้าวเข้าหารอยแยกขณะกำลังจะก้าวเข้าไป ดูเหมือนจะเห็นแววตาวังหลินแฝงการเยาะเย้ย ทำไมถึงได้มั่นใจขนาดนั้นเขากล้าปล่อยข้าเข้าไปหรือว่าวางเขตอาคมไว้บนตัวข้า เมื่อเข้าไปในรอยแยกนี้เขาจะกระตุ้นเขตอาคมแล้วสังหารข้าก่อนจะหนีไปได้รอยแยกอยู่ห่างเพียงแค่หนึ่งก้าวแต่มารโบราณรู้สึกเหมือนห่างไกลเหลือเกิน เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเร็วมากขณะที่มารโบราณมองรอยแยกนั้นความลังเลก็หายไป ขณะเท้ากำลังเดินเข้าไปเขาได้ยินเสียงถอนหายใจความคิดเจ้ามารโบราณก็พังทลายไม่กล้าเดิมพันหากชนะไม่แน่ว่าจะอยู่หรือตายหากพ่ายแพ้คงตายโดยไม่ต้องสงสัยหากไม่เดิมพันคงเหลือความหวังอันน้อยนิด ด้วยความรู้สึกนี้มารโบราณก็ถอนเท้าขวาและก้าวถอยหลังยื่นมือเข้าไปในรอยแยกทำให้แท่นข้างในพังทลายจากนั้นตำหนักสีโลหิตลอยออกมา ขณะเดียวกันรอยแยกก็เปิดลงและหายไปอย่างรวดเร็ว แท่นของเผ่าทำลายผนึกมีอยู่สามที่แต่ละที่พบได้ในตำหนักโลหิต มีที่หนึ่งอยู่ที่นี่และขาดหายไปอีกสองแห่งข้าหวังว่าเจ้าจะรักษาสัญญาและมอบโอกาสให้กับข้า มารโบราณยิ้ม มันไม่รู้ว่าหวังหลินรู้มากแค่ไหน แต่ท้ายสุดมันก็ไม่กล้าเดิมพัน หวังหลินเลือกจะสะบัดมือ ผนึกมารโบราณไว้ในมิติเก็บของ จากนั้นมองตำหนักสีโลหิต เขาเองก็มีหนึ่งแห่งเช่นกัน หลังจากนั้นหวังหลินเก็บมันเข้าไป และหายเข้าไปท่ามกลางดวงดาว ความคิดเขาเหมือนมารโบราณ และถึงแม้มารโบราณจะเจ้าเล่ห์เจ้าแผนการ แต่ก็เทียบไม่ได้กับตัวเขา การกระทำและคำพูดหวังหลินล้วนเป็นการต่อสู้ทางจิตใจ ทำให้มารโบราณพ่ายแพ้ไปเอง ณ ปลายขอบดาราจักรทุกชั้นฟ้า ซึ่งเชื่อมต่อกับดาราจักรทะเลเมคา หวังหลินปรากฏตัวที่นั่น เขามองอวกาศที่ตอนนี้ ม่านระหว่างสองดาราจักรได้หายไปแล้ว ชุยเต้า ข้าจะแก้แค้นเรื่องราวในอดีต ณ ดินแดนชั้นนอก ดาราจักรโบราณ คำสั่งจากสภาราชันถูกส่งไปทั่วดาราจักรในทุกเผ่าพันธุ์ ส่งถึงทุกคนในดาราจักรโบราณ นี่คือบงการแห่งแดนสวรรค์โบราณ ผ่านมาได้หลายหมื่นปี พลังแห่งดินแดนปิดผนึกได้ตื่นขึ้นมา การต่อสู้ครั้งที่สามกับดินแดนปิดผนึกกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เผ่าพันธุ์ทั้งหลายแห่งดาราจักรโบราณ จงเชื่อฟังคำสั่งของสภาราชัน เพื่อย้อมดินแดนชั้นในด้วยโลหิต โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ